สกรระดับตำบลบ้านโคก ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินสกรระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับตำบลบ้านโคก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านป่าไร่ ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ภายใต้การบริหารงานของนายประมวลดอนอามาตย์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมุกดาหาร ครูกศนตำบลประจำสกรระดับตำบลบ้านโคก ปัจจุบัน นางสาวสุนีรัตน์ ปัตถาทุม ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลบ้านโคก มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในการพัฒนาสกรระดับตำบล อีกทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดทำแผนประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นโยบายสำนักงานสกรประจำจังหวัดมุกดาหาร ครูมีการจัดทำฐานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน จำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเก้า คน นักศึกษาเทียบระดับจำนวน สาม คน นักศึกษาสกรระดับตำบลบ้านโคก เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าแปด นักศึกษาสำเร็จการศึกษา คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรระดับตำบลบ้านโคก ได้รับความอนุเคราะห์อาคารสถานที่ อบต.บ้านโคก หลังเก่า เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอาคารที่อยู่ในสภาพแข็งแรง มั่นคง บรรยากาศโล่ง โปร่งสบาย น่าอยู่น่ามอง ซึ่งเหมาะสำหรับจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชน บริเวณโดยรอบสะอาด ปลอดภัย สำหรับผู้ใช้บริการ มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อผู้เข้ามารับบริการแหล่งเรียนรู้ในชุมชน มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยีให้บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการสอน จัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นในรูปแบบกลุ่มสนใจ การทำหมวกแฟชั่นจากต้นกก การทำไม้กวาด การทำโคมไฟ การทำคบไฟไม้ไผ่ เนื่องด้วยวัสดุไม้ไผ่ในชุมชนมีมาก ราคาถูก และมีภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจักสาน ชำนาญการด้านการจัดทำวัสดุจากไม้ไผ่ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น และถือว่าไม้ไผ่เป็นวัสดุในชุมชนที่สามารถนำมาแปรรูปในรูปแบบต่างๆได้หลากหลาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ เป็นอาชีพที่จำหน่าย มีรายได้ในครอบครัว พัฒนาต่อยอดอาชีพเดิม และยังสามารถจำหน่ายสินค้าผ่านออนไลน์ได้ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีผู้นำท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมพัฒนา ร่วมนิเทศประเมินผลในระดับพื้นที่ มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับตำบลได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการบูรณาการและข้อตกลงในการดำเนินงานร่วมกับภาครัฐ เอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชน ในการแปรรูปการจักสานไม้ไผ่ การทำไม้กวาด ทั้งผลิตไว้ใช้ เพื่อจำหน่าย ซึ่งวัสดุไม้ไผ่ในชุมชนมีมาก ราคาถูก นำมาเป็นวัสดุฝึกในการจัดการเรียนการสอนที่สำคัญในชุมชน สกรระดับตำบลบ้านโคก นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีบทบาทในการสร้างเว็บเพจ ผ่าน Facebook ไลน์ และ โอ โอ ซี ซี สกรระดับตำบลบ้านโคก เพื่อจำหน่ายสินค้าในชุมชน ตลอดจนจัดให้มีห้องโชว์สินค้า สาธิต จำหน่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจ เกิดประโยชน์ในชุมชนอย่างมีคุณภาพ และเหมาะสมกับคำว่า สกรระดับตำบล แหล่งเรียนรู้ในชุมชน สกรระดับตำบลบ้านโคก ขอจบการนำเสนอข้อมูลเพื่อประเมินสกรระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ